คุณภัทรดนัยคุณกุลธิดาคะประเด็นสำคัญที่สสพูดคุยกันในวันนี้คืออำนาจในการยุบสภาของพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งภูมิใจไทยไม่หวั่นค่ะหากเพื่อไทยตัดสินใจเช่นนั้นก็พร้อมที่จะสู้ศึกเลือกตั้งสสพรรคภูมิใจไทยค่ะยังคงเดินทางเข้ามาที่ทำการพรรคเพื่อรอคำตอบจากพรรคประชาชนว่าจะตัดสินใจเทเสียงสสสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยนะคะโดยนางสาวแนนบุญธิดาสมชัยโฆษกพรรคภูมิใจไทยระบุว่ายังไม่ได้รับแจ้งว่าภายในวันนี้จะได้รับคำตอบหรือไม่ถ้าพรรคประชาชนไม่เลือกใครเป็นเรื่องของอนาคตแต่ยังเชื่อว่าการเมืองไทยไม่ถึงทางตันส่วนจะกลับไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่นั้นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ให้สัมภาษณ์ชัดเจนไปแล้วและขณะนี้ก็ไม่รู้ว่าพูดจาภาษาเดียวกันด้วยหรือไม่ค่ะ
จริงจะใช้คำว่าว่าเผื่อใจก็คงคงไม่ได้นะคะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เรา อยู่ด้วยกันด้วยการให้เกียรติกันไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนก็ตามแต่นะคะแต่ว่าทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ของของขั้นตอนที่ยังเป็นอยู่ในขณะนี้แล้วก็ระบบของของการเมืองไทยทางภูมิใจไทยเองเราก็ยังมองว่าก็ยังมีทางไปต่อเรายังไม่ถึงขั้นที่เป็นทางตันที่จะต้องหาทางออกในแนวทางอื่นนะคะ
ส่วนกระแสเรื่องยุบสภานะคะนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยได้ย้อนถามสื่อค่ะว่าสมัครสามารถที่จะยุบได้หรือไม่แต่เชื่อว่าไม่น่าจะทำได้นะคะถ้านึกถึงประโยชน์ของประชาชนก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งจะยอมรับการตัดสินใจพร้อมมองว่าขณะนี้มีภัยอยู่หลายอย่างน่าจะมีน้ำท่วมอีกหลายจังหวัดที่น่าเป็นห่วงตอนมีรัฐบาลอยู่ก็ยังไม่สามารถบริหารจัดการได้ดีแล้วถ้ายุบสภาไปจะเป็นอย่างไรด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยระบุหากพรรคประชาชนไม่ได้เลือกพรรคภูมิใจไทยก็ยอมรับการตัดสินใจและจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อค่ะซึ่งพรรคภูมิใจไทยเตรียมรับไว้ทุกฉากทัศน์ที่อาจจะเกิดขึ้นและหากพรรคเพื่อไทยตัดสินใจยุบสภาภูมิใจไทยก็พร้อมสำหรับการเลือกตั้งค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่านรักษาการนายกคิดว่ามีอำนาจนะครับท่านก็สามารถทำได้เลยตามอำนาจหน้าที่ของท่าน นะครับเพราะว่าเราก็คง คือคงไม่ต้องไปพูดอะไรอ่ะเพราะว่าวันนี้ก็มีนักวิชาการทั้งฝั่งที่บอกว่ายุบได้ทั้งบอกว่ายุบไม่ได้นะครับท่านก็ไปประเมินความเสี่ยงของท่านเองนะครับทางเราก็ไม่ได้ติดอะไร
สำหรับบรรยากาศที่พรรคภูมิใจไทยวันนี้นะคะนอกจากคนของพรรคแล้วยังมีคนต่างพรรคอย่างนายศักดาวิเชียรศิลป์สสกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยเดินทางเข้ามาที่พรรคด้วยซึ่งนายศักดาเคยประกาศชัดสนับสนุนนายอนุทินเป็นนายกวันนี้บอกว่ามากินกาแฟแต่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ค่ะว่าจะมีสสพรรคเพื่อไทยมาเติมเสียงให้กับพรรคภูมิใจไทยอีกหรือไม่นะคะวันนี้มีบรรดาสสมีกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคเดินทางมาที่ทำการพรรคภูมิใจไทยแต่ยังไม่เห็นคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเดินทางมาที่นี่นะคะคงต้องรอดูช่วงบ่ายค่ะว่าท่าทีของพรรคประชาชนนั้นจะมีการแถลงหรือว่าตัดสินใจหรือว่ามีผลออกมาเป็นเช่นไรภูมิใจไทยก็คงจะมีท่าทีต่อค่ะคุณภัทรดนัยคุณกุลธิดาค่ะ